สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้เราอยู่บนรถนะครับ ก็อยู่บนแน่นอนเนาะมาเบาะอย่างเงี้ยอยู่บน Raptor นะครับกำลังจะเอาไปส่ง เติมน้ำมันเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้คุยธุระอยู่ก็เลยเพิ่งได้มาอัดนะวันนี้เราไปส่งไม่ไกลเลยนะครับ ส่งแถวที่ทำงานเนี่ยแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราวิ่งมากี่โลแล้ว วิ่งมาสิบโล วิ่งวันนี้ส่งสี่สิบกว่าโลเอง นะครับสี่สิบกว่าโลเองใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูแล้วกันเนาะมันก็คง ไม่ได้ อัตราบริโภคก็คงไม่ได้แบบดูรู้หรอกมันใกล้ใช่ไหม แต่เราก็มาดูไว้เป็นคร่าวๆแล้วกันว่าเนี่ยรถติดๆเนี่ยไหลไปเนี่ยไหลพระประแดงเข้าไปใน ในตัวเมืองชั้นในเนาะว่ามันอัตราบริโภคจะอยู่เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราก็พูดคุยกันนะครับ ใครสนใจซื้อรถ Ford นะครับไม่สะดวกมารับเองเนาะให้เราไปส่งเราก็ พร้อมทั่วประเทศ นะครับ ทั่วประเทศนะครับคนที่ติดตามกอล์ฟอยู่แล้วจะรู้อยู่แล้วนะผมวิ่งส่งต่างจังหวัดเป็นหลักอยู่แล้วนะ ครับ รถแรงด้วย นะ ก็ตอนนี้นะครับคลิปนี้ลงก็ น่าจะ หมด ช่วงยี่สิบเก้าปีไปแล้วล่ะนะครับใครได้สิทธิ์อะไรก็ยินดีด้วยนะครับใครไม่ได้สิทธิ์ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ เรามาด้วยนะแคมเปญนะปัจจุบันกัน นะครับ วันนี้แจ้ง ข่าว เนาะนะครับพูดคุยกันดีกว่าอย่าใช้คำว่าแจ้งข่าวเดี๋ยวใช้คำว่าพูดคุยกันดีกว่า ยังไม่รู้เลยว่าคลิปนี้ลงถ้าเกิดใช้คำว่าแจ้งข่าวไปแล้วในความเป็นจริงอ่ะผมมาตัดคลิปแล้วมันไล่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 กันใช่ป่ะแต่บางทีอ่ะกว่าจะได้ลงอ่ะถ้าไม่ได้สลับคลิปกันขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับบางทีมันไม่ทันเนาะก็ ทุกท่านอาจจะได้เห็นตัวจริงหรือได้เห็น คลิปก่อนหน้านี้นะครับเพราะในความเป็นจริงคือผมยังไม่ได้ทำคลิปอันนั้นนะผมตอนแรกผมคิดว่าจะทำคลิปนี้แล้วพูดคุยกันแล้วก็โป้งเดียวจบนะครับแต่เดี๋ยวลองดูก่อนมันอาจจะต้องสลับคลิปขึ้นมา Cab XLS นะครับมาแล้วนะครับ Cab XLS สองพันยี่สิบห้า นะครับ หน้าตาเหมือนสี่ประตูหมดเลยทีนี้นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่แบบตัวสี่ประตูกันชนจุดตัดสีรถนะครับ ลงล้อแต่มาในรูปแบบ Open Cab นะฮะแต่อย่างหนึ่งนะ Open Cab เป็นเบาะผ้านะครับไม่ใช่เบาะหนังอ่าไม่ใช่เบาะหนังมาจากโรงงานแต่มันไม่ใช่ปัญหานะครับ ซื้อเดี๋ยวเราจัดให้นะครับเดี๋ยวเราจัดให้เขาไม่ให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดให้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับโอ้จะขอวางมือก่อน เมื่อวานยกของแล้วปวดไหล่ มาถือกล้องอีกปวดไหล่นะครับก็ เผื่อท่านใดสนใจนะจะจะใส่เบาะผ้าเหมือนเดิมจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้เลยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับแคมเปญโปรโมชั่นนะครับราคานะฮะก็ราคามาก็แปดหนึ่งสี่ก็ราคาเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวเรื่องของตัวเขาเรียกอะไรครับแคมเปญโปรโมชั่นนะครับที่ราคา หกแสนกว่าบาท นะครับหกแสนกว่าบาทเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะมันเป็นแคมเปญเฉพาะ นะครับราคงราคาดอกบงดอกเบี้ยตามนั้นเลยนะครับเป็นแคมเปญ fix เนาะก็บางทีลองคำนวณดูก่อนนะครับว่าอันไหนคุ้มนะครับบางท่านบางคนเนี่ยซื้อรถไปต่อยอดใช้งานนะครับงบเราไม่เยอะเราซื้ออย่างนั้นคุ้มเราก็ ก็ใช้ไปเพราะบางคนต้องหมุนเงินนะครับหรือบางคนเนี่ยซื้อนะครับ ในตัวที่ไม่ต้องเป็นดอกเบี้ยแพงก็ได้นะครับก็สามารถพูดคุยกับก๊อฟได้นะฮะหน้าตาเหมือนกันเลยหน้าตาเหมือนกันเลยเนาะ วันนี้ก๊อฟถ่ายทำคลิปเนี่ยก็มีแค่ เอกสารจริงๆนะตัวรถจริงๆยังไม่มาเลยนะครับแต่วันที่ลงคลิปที่จะตัดลงคลิปเนี่ยรถมาแล้วล่ะนะครับรถมาแล้วล่ะ เราก็พูดคุยกันคลิปนี้เลยดีกว่าไม่ต้องทำคลิปแยกนะเดี๋ยวรอคลิปแยกก็เป็นตอนรีวิวไปเลยช่วงนี้ลงคลิปอ่ะพยายามลงไล่นะครับจริงๆถ่ายปุ๊บลงไล่แต่บางทีมันก็มีอะไรที่แบบ ต้องสลับอ่ะ ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันผมพูดตรงๆผมก็โดยปกติผมก็ไม่เก่งเนาะเรื่องโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่เก่งอะไรที่แบบต้องสร้างแบบอะไรที่มันแบบ เขาเรียกอะไรนะสร้างเพื่อการนำเสนออ่ะผมก็เป็นของผมแบบ รู้ผมก็ถ่ายบอกใช่ป่ะอะไรผมก็ถ่ายแบบเรียวๆในความเป็นจริงเลยนะครับไม่มีการเตรียมไม่มีการเตรียมไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะผมอยากให้ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามผมมาได้รู้ข้อมูลในความเป็นจริง นะครับได้รู้ในข้อมูลในความเป็นจริงเพื่อประกอบการตัดสินใจผมไม่ไม่ใช่บอกว่าสิ่งที่คนอื่นทำมันไม่ดีนะนะครับ คนทำดีภาพกราฟิกสวยรูปแบบสวยอะไรคุณชอบแบบนั้นก็ก็ดูแบบนั้นเนาะแต่ผมอ่ะ มันจะเป็นแบบสไตล์ผมจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มีอะไรเราก็มาแชร์กัน นะครับอันไหนดีก็คือดีไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับข้อมูลทำให้เห็นก็เห็นด้วย ด้วยด้วยตาของทุกท่านเองนะครับอัตราการบริโภคเอ่ยการใช้งานเอ่ยเหมือนรถผมครับ ผมก็ ทำคลิปเนาะไม่ว่าจะเป็นการแต่ง อะไรที่มันต้องเคลมอะไรที่มันดีผมผมก็ทำหมดนะครับผมก็อยากให้ลูกค้าได้ซื้อนะครับและติดตามช่องผมได้รู้จริงๆเพราะผมเชื่อได้ว่าเงินน่ะในการที่เราจะซื้อรถหรือการตัดสินใจที่เราซื้อรถอ่ะคนมีไม่ใช่ปัญหาผมบอกเลยนะครับลูกค้าผมอ่ะหลายๆท่านอ่ะ ดูช่องผมเขาก็ก๊อปพี่ซื้อไม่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 ได้มีปัญหาแต่สิ่งที่ผมอยากทำให้บางคนรู้คือหรือว่าหลายๆท่านรู้คือ มันเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อรถเนี่ยบางคันอะ คันเดียวทั้งครอบครัวพี่ อยู่กันมาเป็นสิบปีใช่ป่ะ เมืองไทยคนใช้อะเจ็ดปีสิบปีเออเงินอะที่ลงทุนไปอะผมไม่อยากให้แบบ กูไม่น่าเลยกูว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยโหถ้ารู้งี้อย่างเงี้ยผมไม่อยากให้ลูกค้ามีความรู้สึกอย่างนั้นอะนะผมก็อยากให้ลูกค้ารู้นะครับ รู้ในความเป็นจริงอะว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวรอรอดูนะครับรอดูคลิปมันอาจบางที คลิปนี้อาจจะต้องตัดลงก่อนคลิปอีกคันหนึ่งนะจริงๆ Raptor ผมมีส่งไปนะเหมือนฝาแฝดกันเลยผมบอกได้เลยถ้าเกิดจอดเทียบกันอะลูกค้าจะเห็นความต่างกันอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรท้ายรถอะคันหนึ่งมีสติกเกอร์คันหนึ่งไม่มีสติกเกอร์ เออเป็นแฝดเลยนะครับสีดำเหมือนกันติด roller เหมือนกันนะครับเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นฝาแฝดกัน เอา ก็ลองดู แต่ว่าก็ก็ดี นะครับ Ford ออก cab มาแต่ออกมาช้าไปหน่อย ชั้นนี้แทบเป็นลมตอนเธอออก cab มานะครับแทบเป็นลมจริงเพราะอะไร ลูกค้าผมจะซื้อ cab นะครับซื้อเพิ่มเข้าบริษัทเขาซื้อหลายคันถึงเวลาตอนลูกค้าซื้อ cab ไม่มีเพิ่งกลับมาผลิตนะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เขาก็ซื้อใหม่ดีแล้วพี่เขาจะได้ซื้อได้รถโมเดลใหม่คิดอย่างนี้อาจจะเป็นปีหน้าสองปีหน้าก็ไม่เป็นไรเขาก็จะได้ซื้อในนะที่มันเป็นโมเดลใหม่เนาะ ใครที่ซื้อไปแล้วก็เอ่อไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียใจเพราะว่าท่านได้ในราคา พิเศษมากๆนะ ใครที่ซื้อ cab ไปล็อตสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมมาได้ในราคาเท่าไหร่ห้าเก้าเก้าถูกไหม ตัวใหม่เนี่ยทำราคาพิเศษอยู่ที่หกสี่เก้า เพิ่มห้าเก้าเก้า ห้าหมื่น นะครับห้าหมื่นเนาะ อืม ก็เดี๋ยวรอราคาที่เขา final ออกมาอีกทีนึง เดี๋ยวจะพยายามแบบเรียงคลิปให้ มันดูแบบโอเคที่สุดแหละ นะครับแม้จะแบบดูแปลกๆก็หน่อย อ่ะแล้วก็สิ้นปีนี้นะครับสาวกของ สายลุยนะครับสายแคมปิ้งก็รอเลยครับ Super Duty น่าจะเปิดตัว ความรู้สึกผมนะน่าจะเปิดตัวกันในงาน เอ่อสิ้นปีนี้แหละ ต้องเปิดในงานอยู่แล้วล่ะ นะครับกลางปีคงไม่ใช่น่าจะเป็นสิ้นปี นะครับสิ้นปีนี้เปิดตัวส่วนจำหน่ายก็อาจจะเป็นปีหน้านะครับหรือเขาอาจจะพร้อมจำหน่ายเลยก็เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ รถใหญ่รถยักษ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็ เป็นกระบะเป็นแหนบนะ Super Duty เครื่อง สามจุดศูนย์ ใช่ไหมครับ ราคานี่ผมว่า หนักแน่ๆนะครับ body เท่า Raptor ตัวตัว body นะถ้าไม่คิ้วล้อถ้าเกิดรวมคิ้วล้อเข้าไปนี่ใหญ่กว่า Raptor อีกนะ นะ รับน้ำหนักได้ลากจูงได้นะครับแบบระดับ สี่จุดห้า ตันคุณคิดดูแล้วกัน แต่โดยรวมอ่ะตอนรวมเขาไม่ได้แบบลากได้ สี่จุดห้า ตัน แล้วก็รับน้ำหนักบรรทุกได้ สี่จุดห้า ตัน รวมเป็น เก้า ตันนะไม่ใช่ คือรวมกันสองอย่างเนี่ยอยู่ประมาณสัก แปด ตันนะครับ อันนี้คือเคลมโรงงานนะ นะครับ เคลมโรงงานก็ต้องแจ้งก่อนนะไอ้คำว่าเคลมโรงงานเนี่ย อ่ะอย่าง เอ่อเรนเจอร์ทั่วไปที่เป็นแหนบนะปัจจุบันโมเดลปัจจุบันเนี่ยเคลมไว้ที่บรรทุกได้หนึ่งตัน เชื่อได้ครับลูกค้าบรรทุกจริงๆบางคนก็เกิน ถูกไหมเออแต่เขาก็เคลมบรรทุกไว้หนึ่งตันอย่างตัวเก่าเป็นตันสาม ใช่ไหมอ่ะเนี่ยไอตัวนี้ก็เคลมไว้อย่างนั้นแหละครับบรรทุกพร้อมลากแปดตันนะครับถ้า ลากจูงได้สูงสุด สี่จุดห้า ตันบรรทุกได้สูงสุด สี่จุดห้า ตัน นะรวมกันสองอย่างไม่เกินแปดตันก็ แค่นี้ก็ไส้แตกแล้วนะครับลูกค้าจะได้รถ ใช้งานแบบอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปดัดแปลงจากข้างนอกอะมาจากโรงงานอะ ช่วงล่างปรับปรุงใหม่อัปเกรดใหม่ นะครับคิ้วล้อใหม่ การรับน้ำหนักบรรทุกใหม่ ใช่ไหม รอดูไฟหน้าไฟท้ายด้วย ต่างประเทศใช้ แอล อี ดี Multi Reflector ก็คือไฟตัวไฟตัวรองแล้วกันใช่ไหมไฟท้ายเป็นแบบ half รอดูในไทยจะมาเป็น Matrix กับไฟท้าย Full แอล อี ดี ไหมอันนี้ต้องมารอลุ้นกัน นะครับน่าสนใจน่าสนใจแต่มันเป็นรถเฉพาะกลุ่มแน่ๆถ้าเกิดเปิดตัวราคามาผมว่ามันไม่ใช่ราคาแบบราคาเล็กๆน้อยๆอ่ะมันเครื่องมันใหญ่อยู่แล้วนะครับ ต้องมีก็ขึ้นอยู่กับ Ford เขาจะวางแล้วล่ะถ้าเกิดเขาจะวางราคาไม่สูงให้เล่นได้เขาก็อาจจะใส่เป็นเอ่อ แอล อี ดี Multi Reflector มา แต่ถ้าเกิดเขาจะ ซัดกลุ่มบนของ ที่เป็นแบบ กลุ่มใหญ่ที่เป็น กลุ่มสูงสุดอย่างเงี้ยเขาก็ต้องใส่มาเป็นแบบพวก Matrix แอล อี ดี กับ Full แอล อี ดี ถูกป่ะเหมือน เอ็ม เอส อาร์ ที อ่ะต่างประเทศก็เป็น แอล อี ดี Multi Reflector ขายคนไทยเท่านั้นแหละเจอ Matrix มาเลยไฟท้ายมาเต็มระบบเลยนะครับไอตัวนี้เดี๋ยวไปรอดูสิ้นปีเนาะ ก็นี่นะครับยังไงก็ฝากเปิดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวเรามีอะไรเรามาอัปเดตกัน นะครับณตอนนี้ของเราจะมีเท่านี้ส่วนไอ้ที่มันเป็นเรื่องรถไฟฟ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับในไทยตอนนี้มันยังเงียบอยู่เลยเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกันว่ามันจะมีไหมเนาะ รอลุ้นกันแต่ผมก็เชื่อได้ว่าถ้าเกิดมันมีมาจริงๆมันก็จะต้องเป็นกลุ่มพวก เอส ยู วี กับกระบะที่เป็นตัวท็อปก่อนนะพวกนั้นก็น่าจะเป็นแบบพวก พี เอช อี วี ก่อนแต่ณตอนเนี้ย ที่ใกล้เคียงใกล้เคียงที่สุดอะนะ ก็เป็น Super Duty นะครับแต่ที่เปิดตัวก่อนเลยคือ เอ็กซ์ แอล เอส แน่นอนนะครับ Cab Open Cab เอ็กซ์ แอล เอส สองพันยี่สิบห้า นะครับอ่ะโอเคมาแจ้งข่าวกันเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับตอนก๊อฟถึงลูกค้าเดี๋ยวก๊อฟขอ ไปสรุปอีกทีหนึ่งตอนถึงลูกค้านะครับ เราก็วิ่งมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ สามสิบห้ากิโล สิบจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะ นี่ครับถึงหมู่บ้านลูกค้าแล้ว นะครับ ก็อันนี้ให้ดูนะครับ วิ่งแบบรถติดๆอ่ะ มันก็วิ่งรถติดบ้างไหลไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เนี่ยตัวเลขนะครับ แต่จริงๆอ่ะมันวิ่งสั้นตอนมันจับอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ผมมองว่ามันไม่ชัดเจนหรอกไอ้คำว่าชัดเจนสำหรับผมอะคือนี่ต้องวิ่งยาว นะครับวิ่งกันยาวๆเนี่ยเราจะรู้ว่าเออยังไงแต่นี้ก็ดูไว้คร่าวๆแล้วกัน นะครับ แล้วก็ ขับสบายอ่ะนะครับ เดี๋ยวรอดูถ้าเกิดลูกค้าผมอีกท่านหนึ่งไฟแนนซ์ผ่านแล้วให้ผมไปส่งนะ ถ้าไฟแนนซ์ผ่านแล้วให้ผมไปส่งนะ ผมบอกเลยนะครับมันนั้นวิ่งยาวยาวแน่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนี่ตอนนี้ก็รอลุ้นผลไฟแนนซ์อยู่เนาะแล้วก็รอลูกค้ากลับมาจากต่างประเทศ เดี๋ยวว่ากันนะครับ ก็ฝากติดตามไปด้วย นะครับ ช่องผมก็นี่แหละครับ ก็มีให้ดูให้เทียบมีทุกอย่างแหละนะครับ หรือใครสนใจให้ทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถแจ้งได้ สนใจซื้อรถก็ติดต่อกับได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องกราบขออภัยนะฮะเพราะว่าบางทีเราก็จังหวะเราติดลูกค้าอยู่เราขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีแบบ จี พี เอส มันก็เนาะพาเราไปหลงใช่ไหมครับ บางทีสถานที่ที่เราไม่เคยขับถ้ามันมืดเราก็ต้องเอา safe เรื่องของความปลอดภัยก่อนและที่สำคัญเลยนะไอ Android Auto เนี่ยนะ นะครับ ของไอ ตัว Android เนี่ยตอนต่อแล้วไลน์ไม่ขึ้นด้วยนะครับไลน์ไม่ขึ้น นะครับ ไม่เด้งเนาะต้องกดเข้าไปดูนะครับ มันไม่เหมือน iPhone นะ iPhone มันเด้ง นะ โอเค นี่เราก็ถึงแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่ามีเอาผาดจอดอยู่หน้าบ้าน โอเค เจอแล้ว นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปส่งมอบรถก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ